หัวข้อวันนี้ก็คือจะกำหนดนโยบาย แบบไหนจึงจะตรงใจตลาดโลก ก็อย่างน้อยที่สุด ต้องนับหนึ่งที่ระบบการบริหารจัดการ ของคนที่จะมาเป็นรัฐบาล ประการที่หนึ่ง สำคัญที่สุดก็คือว่าการพัฒนาเศรษฐกิจต้องเดินไปด้วยกันทั้งรัฐและ ประชาชน โดยเฉพาะเอกชนที่เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นต้องยึดหลักซะก่อน หลักสำคัญที่ว่านี้คือต้องถือหลักรัฐหนุนเอกชนนำ เพราะเอกชน คือผู้ทำเงินตัวจริงให้กับประเทศ ประการที่สอง ต้องถือหลักว่า คนที่จะมาบริหารประเทศ ระบบราชการทั้งหมด ต้องทำหน้าที่เป็นเซลแมนประเทศ เหมือนอย่างที่ผมทำอยู่ในกระทรวงพาณิชย์เดี๋ยวนี้ ผมเพิ่งไปซาอุดิอาระเบียมา ผมเป็นรัฐมนตรีคนเดียวไป แต่ ผมได้รับเกียรติพบกับรัฐมนตรีในเวลาเดียวกัน5กระทรวง สิ่งหนึ่งที่ผมได้มาชัดเจนเหมือนสิ่งที่ผมทำอยู่ คือ ทั้ง5รัฐมนตรีทำหน้าที่เซลแมนประเทศซาอุดิอาระเบียหมดเลยครับ แล้วแต่ว่าใครดูแลกระทรวงไหนก็ทำหน้าที่เซลแมนทำกระทรวงลงทุนก็เชิญนักลงทุนไทยไปทำหน้าที่ท่องเที่ยวก็เชิญท่องเที่ยวไทยไปทำหน้าที่การค้าก็เชิญคนไทยไปซื้อของซาอุดิอาระเบียเราต้องเดินทางนี้ครับ และประการที่3คนจะมาเป็นรัฐบาลต้องซื่อสัตย์สุจริต จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจถ้าวัดครึ่งกรรมการครึ่ง เราเห็นตัวอย่างกันมาแล้วประเทศไทยไปไม่รอดครับ ผมคงไม่สามารถพูดทุกแง่มุมได้ทั้งหมดวันนี้แต่จะขอพูดบางส่วนเท่าที่เวลาเอื้ออำนวยแล้วก็อยากจะสื่อสาร ความจริงนโยบายประชาธิปัตย์ชัดเจนแล้วนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ เพราะทั้งสามส่วนนี้สัมพันธ์กัน สร้างเงินแต่ไม่สร้างคนคนก็หาเงินเพิ่มไม่ได้ สร้างเงินเสร็จ คนไม่มีศักยภาพก็รักษาเงินไว้ไม่ได้ ทั้งคนทั้งเงินจึงต้องไปด้วยกันจึงจะสร้างชาติได้ เพราะคนมาเป็นรัฐบาลต้องสร้างชาติ ถ้าทำลายชาติ เราก็เห็นอยู่ว่าสุดท้ายประเทศจะเป็นยังไง หัวข้อวันนี้ความจริงก็ชัดเจนดีนะครับจะกำหนดนโยบายแบบไหนจึงจะตรงใจตลาดโลก ถ้าจะตรงใจตลาดโลกคำตอบมันก็เหมือนกำปั้นทุบดิน แล้วก็เป็นคำตอบที่ต้องทำถ้าจะตรงใจตลาดก็ต้องใช้ตลาดนำการผลิต หลายคนเขวนะครับ แต่ว่าผมไม่เขว ผมพูดจากความจริงที่ทำวันนี้ ไม่ใช่แค่ความจริงที่คิดหรือแค่ความจริงที่จินตนาการ ตลาดต้องนำการผลิตครับ และต้องนำการผลิตทั้งผลิตสินค้า ผลิตบริการและสิ่งใหม่ที่เราต้องเอามาขาย คือซอฟต์พาวเวอร์ จะใช้เฉพาะความเป็นอัตลักษณ์ของเราอย่างเดียวไม่ดูการตลาดไม่ปรับรูปแบบ มันก็ได้ครับ แต่มันจะสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติไม่ได้ สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ผมชัดเจนนะครับนโยบายประชาธิปัตย์ก็ชัดเจน ทางด้าน ตลาดโลก ท่านคิดว่าทุกวันนี้ตลาดโลกต้องการอะไรครับ ผมอยู่กับมันถึงตอบได้ ตลาดโลกต้องการ ความยั่งยืน จากการผลิตและการให้บริการ ผมอยู่ในเวทีอาเซบ นั่งเป็นประธานประชุมอาเซบด้วยตัวเองครับ อยู่ในเวทีเอเปกนั่งเป็นประธานประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจเอเปกด้วยตัวเอง ผมไปเจรจา FTA ไทย สหภาพยุโรปไม่กี่วันเนี่ยครับได้เริ่มนับหนึ่งแล้วครับ ไตรมาสแรกปีนี้เราจะนับหนึ่ง FTA ไทย EU ช่วยให้เราได้แต้มต่อ 27 ประเทศสมาชิก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือหัวใจสำคัญเวทีทุกเวทีที่พูดล้วนแล้วแต่มีข้อเป้าหมายต้องเดินหน้าสู่ความยั่งยืน ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมความยั่งยืนจากภาคการผลิตที่ไม่ทำลายโลกและสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศและโลกสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นตลาดนำการผลิตก็คือต้องผลิตสิ่งที่นำไปสู่ความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นภาคผลิตสินค้าบริการหรือแม้แต่ซอฟต์พาวเวอร์ก็ตามนะครับนี่คือสิ่งที่ขออนุญาตเรียนเป็นภาพรวม การผลิต สิ่งที่เราต้องทำคือการปรับโครงสร้างการผลิตเพื่อเพิ่มผลิตภาพหรือ productivity ที่เราพูดกันด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอุตสาหกรรม SME บริการโลจิสติกหรือทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องโลจิสติกผมเพิ่งกลับมาจาก ดูไบ UAE วันสองวันนี้ครับเพิ่งไปเซ็น MOU ระหว่าง สมาคมโลจิสติกส์ทั้งหมดของเรากับดูไบเวิลด์ซึ่งเป็นเจ้าของท่าเรือทั่วโลก 78 ท่า สนามบิน 240 สนามบิน เราเซ็นปั๊บเราได้เครือข่ายครบเลยครับ สิทธิพิเศษในการที่จะสร้างเงินให้กับประเทศไทย ต่อไปในอนาคตผ่านระบบขนส่ง สุดท้ายเรื่องการตลาดที่ขอพูดถึง เราจะต้องเร่งเจาะตลาดที่มีศักยภาพในภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยบางประเทศและชะลอตัว ตลาดสำคัญ 3 ตลาดที่ต้องเดิน 1. ตะวันออกกลาง 2. เอเชียใต้ 3. CLMV เราพบตัวเลขแล้วว่าเติบโต ขณะที่คนอื่นเขา ชะลอตัวและถดถอย และที่สำคัญนะครับ การทำข้อตกลงทางการค้าเพื่อเพิ่มแต้มต่อทางการตลาด FTA 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ ก็เวลาหมดครับ ผมพูดจากความจริงที่ทำทั้งหมด แล้วก็พูดเฉพาะบางมุมเท่าที่เวลาเอื้ออำนวย ขอบคุณทุกท่านครับ